What the fuck is this?
There's a rumor flying around that Moretti's back. Like, Moretti Moretti?
คุณเชื่อในงานศิลปะไหม หรือคุณแค่กลัวที่จะไม่เข้าใจมัน ลองนึกภาพตามนะครับ วันหนึ่งมีคนบอกคุณว่าเขามีงานศิลปะชิ้นเอกที่จะเปลี่ยนโลกนี้ไปตลอดกาล งานชิ้นนั้นจะทำให้คุณร้องไห้ สะเทือนใจ หรืออาจจะฆ่าคุณได้โดยถ้าคุณไม่เข้าใจมัน คุณจะทำยังไง คุณจะตั้งคำถามกับงานชิ้นนั้นไหม หรือคุณจะพยายามแกล้งทำเข้าใจ เพื่อจะได้ไม่รู้สึกว่าคุณกำลังจะตาย นี่คือจุดเริ่มต้นของ OPUS ภาพยนตร์หนังจาก A24 ที่ไม่ได้แค่เล่าเรื่องความหลอนในคฤหาสน์กลางป่า แต่มันกำลังชำแหละศรัทธาของเราที่มีต่อศิลปิน ความเชื่อแบบลัทธิที่ซ่อนอยู่ในเงาของคำว่าศิลปะ และคำถามน่ากลัวที่สุดว่าในยุคที่คนดังกลายเป็นพระเจ้า เราเองกำลังจะกลายเป็นสาวกลัทธิโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความกลัวที่ไม่ได้อยู่ในเงามืด แต่แฝงอยู่ในเสียงเพลง ในคำวิจารณ์ และในตัวคุณเอง
After thirty years outside the
พาร์ทที่หนึ่ง โลกของเมรติ คำเชิญที่คุณไม่มีวันปฏิเสธ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ แอเรียล แอคตัน นักข่าวสาวที่เพิ่งสร้างชื่อได้รับคำเชิญที่เหมือนจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล นั่นคือคำเชิญที่ให้ไปร่วมงานเปิดตัวผลงานใหม่ของอัลเฟรด มาร์ติ อดีตป๊อปสตาร์ระดับตำนานที่หายตัวไปจากวงการถึง สามสิบ ปีเต็ม ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไร และไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า แต่จู่ๆ เขาก็ส่งคำเชิญมายังคนกลุ่มหนึ่ง นักข่าว นักวิจารณ์ ผู้มีอิทธิพลในวงการศิลปะ รวมถึง แอเรียล ให้ไปยังคฤหาสน์แห่งหนึ่งในป่าลึก เพื่อฟัง OPUS อัลบั้มใหม่ของเขาที่เขาเรียกว่าผลงานชิ้นเอกสุดท้ายของชีวิต แค่นั้นเอง ทุกอย่างดูจะเหมือนเป็นเรื่องของดนตรี งานศิลปะ และคัมแบ็กของคนดัง แต่สิ่งที่รออยู่ในคฤหาสน์หลังนั้น มันไม่ใช่แค่เสียงเพลง มันคือความเชื่อใหม่ ลัทธิใหม่ และการครอบงำแบบไม่มีใครหนีพ้น
sky, pop icon Moretti returned.
พาร์ทสอง แอเรียล คือเรา คนที่อยากรู้ความจริงแต่กลายเป็นผู้เผยแพร่ความเชื่อ แอเรียลไม่ใช่ตัวละครที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เก่งกล้า หรือมีพลังเหนือธรรมชาติ เธอเป็นนักข่าวธรรมดาคนหนึ่งที่แค่ต้องการค้นหาอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองมีตัวตนมากขึ้นในวงการ เธอเป็นตัวแทนของคนดูอย่างเราทุกคน